ดู
เอ้าเหี้ย
เฮ้ยชุบ
หน้าทิ่ม
พยายามเบรกไว้ด้วย
ดูฮะดูฮะโอ้ มีโคตรมันอ่ะโอ้โหดนตรีมันสนุกเลย มีแข่งกับมอเตอร์ไซค์โอ้ โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม Feeling Rock อีกเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้ครับผมมาผสมกับ clan เอสเต็กด้วยนะฮะซึ่งด่านนี้นะครับผมจะแข่งมอเตอร์ไซค์กับโดดร่มนะครับผมคนโดดร่มต้องโดดให้ทันนะฮะใครลงไปถึงข้างล่างก่อนคนนั้นจะได้หยิบอาวุธแล้วมาฆ่ากัน ซึ่งผมขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งอีกฝั่งนึงจะโดดร่มลงมานะฮะ มาถ้าโดดไปนี่ไวมากถ้าโดดไม่เป็นก็ตายนะฮะ
ตายก่อนเลย
ตาย
อุ้ย
มันต้องโดดจากกลางอุ้ยอุ้ยกระแทก
เปิดคลิปยังไม่เสร็จเลยตายแล้ว
ต้องรีบกลับมาหยิบปืนนะ
มันมีของครับด้วยวะ
เฮ้ยไอ้เจียว ไอ้เจียวหมุน
นาที
เนี่ยดูเจียวเป็นตัวใหญ่เจียวมันเคยเล่นแล้วมันจะลงงาน ก็ตายเจียว
อย่ายิงอย่ายิง
ไม่กูยิงมึงนี่กูทำอะไร เฮ้ยด่านนี้ผมว่ามันมากนะตั้งแต่ผมเล่นพวกทีม Last Standing Funny Momap มาผมว่าด่านนี้โคตรมันเลย
Last Team Standing ครับ
Last Team Standing พูดไม่เต็มด้วยกู
ไหนยังไม่มีใครยิงเลย
ก็มึงบอกอย่ายิงไง
ตายหมดแล้ว
เฮ้ยตก
โอ้โหพอบอกยิงก็โถมกระสุนมาเลยนะ
เดี๋ยวเจียวมอมหน่อยเดี๋ยวหัวจะแตกแล้วนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวคลาน
ปัง
เ
ดี๋ยวสนายอยู่บน
อย่าทำลายเจียว เจียวเด็กดี
กดดันเจียว
เอ้ยขอเก็บข้างในด้วยดิอย่ายิงได้ไหมอ่ะ
ให้เจียวเก็บสไนก่อนให้เจียวเก็บสไนก่อน
เฮ้ย
ต่อให้มันสักหน่อยต่อให้มันสักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อให้มันสักหน่อย
เดี๋ยวดิขอวิ่งกลับก่อนขอวิ่งกลับก่อน โอ้มาเป็นบุ้งเลย
มาเป็นบุ้ง
โอเคขอเก็บเลือดแป๊บ
ภาษาถิ่นนะ ปุ้งคือเสียงระเบิดในภาษา
อุ้ยบั้งไฟพญานาค
เฮ้ย
เรียบร้อย
ร้อยเลย
เรียบร้อยฮะตาแรกอันเนี้ยผมบอกคนมาต้องคุมร่มดีเราจะนึกถึง ฉากนะฮะที่หาดูได้ยากนะครับผมมันจะมีการโดดร่มต้องคุมลมให้ดีเลยอ่ะห้ามชักก่อนด้วยถ้าชักปุ๊บคือตายเราต้องคุมจนกว่าจะถึงข้างล่างอ่ะ
ชัก
ยากมาก
ขวาไว้นะ
พี่ดูเชิง
พยายามชิดขวา
มันก็มี
ขวาไว้
ชิดขวา
มันจะไม่โดนชนเท่าไหร่
ดูฮะ ด่านนี้
เล่นไม่เป็นเลย
เดี๋ยวรีเพย์
เราต้องวิ่งกระโดดไปตั้งหลักก่อนนะเว้ยเฮ้ยเอาไม่มีใครตั้งหลักกูเลยเว้ย
ตอนลงไปพยายามชิด
ดู
เอ้าเหี้ย
เฮ้ยชุบ
หน้าทิ่ม
พยายามเบรกมาด้วย
ดูฮะดูฮะโอ้ มีโคตรมันอ่ะโอ้โหดนตรีมันมันสนุกเลย มีแข่งกับมอเตอร์ไซค์ โอ้ ต้องคุมลมดีๆเลยอ้าว หัวกระแทกกับบน โอ้ยคุมพลาด
ทางแก๊ส
ไอ้ล็อกไปเลิกรอดไปคนเดียว
เขาได้มือแล้ว
รีบไปเก็บแล้วรีบไปยิงเลยล็อกไวเลอร์
อย่ายิง อย่ายิงอย่าโกง
เอาดิยิงดิยิงดิเอออีกตัวนึงอีกตัวนึงมาแล้วเออยิงดิ เร็ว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 
เอาเร็ว
ขวามือขวามือ
เออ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 เอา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  เอ้ยเอ้ยตบเลยอ่ะโอ้ย โดนสนับ เสียงสั่น
เออต่อยอ่ะ
ต่อยกันดีกว่าพี่เต้ยลงไปถึงแล้วต่อยเดี๋ยวไม่ต้องยิงแล้ว
เฮ้ยเอาเฮ้ยแล้วจะมีปืนน้ำหาเลยส่งมาไม่กี่ที
หมัด
เอ้า เราได้เปรียบแล้วทีมเขาหลุดคนนึง
4-3 4-3
อ้าวไอ้น้องไม้รีบเข้ามาเลยหนูน้องไม้จอยมาหาพี่ทีไอ้เราไปเรื่องมันหลุด จอยมาหาพี่ทีค่ะน้องไม้
โดดเลย
ไปไงเจียวไปยังไง
กด W ไว้พอใกล้ถึงพื้นก็กด S นิดๆกด S ย้ำๆ
เออพี่ไม้ไม่ได้อยู่ในพีเอส
น้องไม้จอยมาจอยเข้าทีมพี่มาเลยค่ะ ใครจอยมาก่อนเข้ามาเลยเพราะว่าอยากให้ทีมมันเสมอกันไอ้เจียวไอ้เราก็เลยหลุดอีก
พี่เต้ยลองชิดขวาดิมันจะไม่ตายอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยบินโอ้โห โอ้โห เกือบตาย ไอ้ห่า
อย่าเก็บ RPG นะ RPG เกียน
เอา
ไม่เหลือปืนให้เลย
ผมยิงดิคอม
ไปเก็บ
นั่นน่ะพอวงมาแล้วยิงดิ
วิ่งเลย
ไอ้คอมแตก
เจ็บเจ็บเจ็บเขาเจ็บปะ
ยิง
อ๋อหมอกำแพงไว้เดี๋ยวช่วย
มึงโหดมาก
ดับโบดับโบ
มึงโหดเลยเกิน
เอ้าเหี้ยตกโอ้โหกูดังแหกเลย
จอนเดปจิจอน
มันไม่ยิงอ่ะ
หนึ่งดี
อ๋อ โอ้สไนเดียวเก็บหมดแล้ว
ตายแล้ว
ผมยิงเอาไปเลยโอ้เลย
อย่าล้นอย่าล้น
ใจบอก
ความบอมบอม
ยิงดิยิง
เฮ้ย
ก็ไปรับลูกกระสุนเขาอีก ล่างมาแล้ว
รอแป๊บนึงเพื่อนสไนกำลัง support
โอ้ยเดี๋ยวตายวะ
เฮ้ยเหี้ยหัวหลุดหัวหลุดเดี๋ยวก่อนหัวหลุด
เดี๋ยวยิงดิ
เรียบร้อย
เอาแล้ว
พี่เต้ยอยู่ไหน
เออ headshot double headshot
เนี่ยไม่ยิงตัวบนไงยิงกับตัวล่างเนี่ย
เขามีซับเขามีซับ
เขามี support
ไอ้ไม้คุ้งเข้ามาเสียบพอดีเลยเว้ยเฮ้ย
ไหว
แม่งไวจริงๆแม่งรอจังหวะคนหลุดจริงๆไอ้นี่
ร้อย
ถึงตายได้ผมชอบผมจะโดดร่มให้ได้ฮะเราต้องคุมระยะลมให้ดี
ถ้ามี sticky bomb นี่ปาแปะไว้เลย
ๆมา ไปฮะสหายโดดกันเลยเอ้ย เอ้ยบินดีๆบินดีๆเอ้ยเอ้า แม่งมอเตอร์ไซค์กับรถกันจะแรงกว่ากันโอ้ยอีกแล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ย ตายสองรอบ
เฮ้ยใครลง
ตายหมดเลย
อ้าว
อ้าว
ตายหาหมดยกแขน นี่มึงสามัคคีตายกันมากอะ
แรงมาก
มาขับมอเตอร์ไซค์ง่ายเหมือนเดิมดีกว่า มา
ไปพวกเราโดด วู้ฮู้
มันมา
อ๋อ บ้า
ไปฮะ ข้างหลังจะตามมาแล้ว
เฮ้ยใจเอามาแล้ว
เอามีคนตายแล้วฮะโอ้ยชื่อตายขึ้นเรื่อยๆเลย เห็นชื่อด้านซ้าย คนโดดร่มส่วนใหญ่จะตายไวฮะ เฮ้ยเบรกไม่อยู่ไอ้ฮะเอ้ยล้มอีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหชน
หน้าทีมทุกคน
อุ้ยโอ้โหตายโอ้โหนะกระแทกกูบ้า
เฮ้ย
หน้ากระแทกบังเกอร์
ไอ้คอมผมเก่งเหลือเกิน
อ้าวไปแล้ว
ไปไหนล่ะ
ไปเว้ย
เข้าไปข้างนู้นแล้วล่ะ
ห้าม
หนีแล้ว
จีนะพี่เต้ยเกียนเกิน
หนีไปเก็บ sniper แล้วกู
ระวังไฟใน
เฮ้ยข้างหลังใคร
คอมระวัง
เออข้างล่าง
ข้างล่าง และข้างหน้าก็มี
ไปวิ่งหนี เราต้องวิ่งไปเอาอาวุธก่อนนะฮะ
ก็เยอะ
ระยะไกลนี่ snipe สบายใจ
ข้างบนไม่เข้าไปละ
แต่วะ
แต่คอยดูเลยนั่นข้างบนนั่นยิง
ว้ายว้ายว้าย
เขาไม่ snipe แล้วจังหวะเนี้ยอยู่ใต้บันไดอยู่แถวๆบันไดไว้เขา
หนุ่มเอ้ยเหลือหนุ่ม
ขึ้นไปเก็บ RPG แล้วแน่นอน
ไอ้แข็งล่างวะ
เฮ้ยเขามาเว้ยเขามาแล้ว
ใช้ RPG
ระวังไอ้คอมล่างมาแล้วคอม
หลังเข้าเหรอ
อ้าวมาหนึ่งลุมสองโชว์
อะไรไปแล้วหนึ่ง
เป็นไงหนึ่งเท่า
โอ้โห
เอ้ยในบอกห้ามใช้ RPG
กูบอกตอนไหนยังไม่ได้บอกเลย ยังไม่ได้พูดเลยห้ามใช้ RPG
ผมว่าบอกห้ามใช้ RPG
มึงไม่มีอำนาจด้วย
อ๋อโอเคได้ พี่เต้ยที่จริงอ่ะฝั่งโดดร่มมันต้องโดดไปฝั่งนู้นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ฝั่งโดดร่มมันยาก
มึงคิดว่ามันโดดถึงปะล่ะดูจากทรงไม่น่าถึงเหี้ยแค่พ้นลอดช่องนี้ยังลอดช่องนี้ยังไม่พ้นเลย
กูเข้าไปก่อน
ไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้มึงขว้างกูตาย
มึงก็เอาเหี้ยอ๋อมึงไม่มีรถมึงโดดได้ไง มา ใครจะเร็วกว่ากันมา มาแล้วเว้ยตอนนี้กูมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยสัตว์ลงไม่เบรกเลยกู
เฮ้ยกูนอนลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังเก็บลมไม่เสร็จเลยเฮ้ย ยังเก็บลมไม่เสร็จเลย
ไหม ดู
เว้ยแล้วมี
โดน
เอ้ย
ทิป
อะไรเจียวไอ้สัตว์
โอ้เอิร์ธ
ตายมันมี sniper ด้านหลังมันมี
เออเล่นอะไรนะ
sniper ด้านหลังมันมี
โอ้ยเหี้ยแทบตายไอ้แค่
เอิร์ธข้างหลังเอิร์ธ
เอิร์ธอันนั้นโดน
ฮะ
นะตึ้งตีเลยนะ
อ๋อ
ยิงดิมันวิ่งอยู่ไหมเหรอ
โดนลุมเลย
ไม่เจี๊ยบมัน support ไง
โอ้ยเราเยี่ยม
เห็นไหมเห็นไหมช่วยมันยิงไม่ได้เจี๊ยบมันซับอยู่
เอิร์ธคอยล่อเอิร์ธคอยล่อ
มันยิงยากเจี๊ยบมันซับอยู่ไงทีมเราไม่มีใครเหลือเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวยิง
ตัวล่อไว้
เดี๋ยวล่อลูกสึกให้
นี่ล้อตีน
รอตีน
พี่กลพี่เล่นกลเล่นกลอย่าเพิ่งเล่นสไน
อยู่ข้างหน้าไม่ได้เก็บ
อ้าวเหรองั้นถือสนับรอไว้เลย
ซับไปเลยนะเดี๋ยวผม
ถือสนับเลยเอาเลย
แป๊บ
เฮ้ยพี่
โอ้ย
เฮ้ยไอ้อะไรไอ้พี่มึงเหวออะไร
ครับ
เอเทคเอเทค
มึงเหวออะไรอยู่
ผมก็เห็นพี่วาเหมือนกันนะเนี่ย
วาร์ปคู่
พอกัน
เป็นไง
ไม่รู้จักฉายาเพื่อนพี่จะแล้ว เพื่อนพี่ฉายาพีเน็ตปิงรู้จักป่ะ
พีหนึ่งปีคนนี้ไม่มี
ได้รถอีกแล้วกู
โดดล้อมนี่กูไม่เคยล้อ
รถนี้ได้เปรียบนะฮะเก็บ RPG ก็ได้เก็บสไนก็ได้
ไม่ได้ครึ่งทางไว้หน้ากระแทก
ถ้ารอด รอบแรกอะรอบหลังอะรอดแน่นอน เอ้ยไม่แน่นอนหรอกแต่อาจจะโอกาสรอดเยอะ
อ่ะ
เพราะเป็นแล้วไงเป็นแล้ว
เมื่อกี้ผมโคตรสวยอะ
อุ้ยเอา
ตายฮะมีคนตายอยู่ในช่องนี้อยู่ มีใครจะบินแซงเราได้ไหมเนี่ย
เออ
อุ้ยนะแน่
เนี่ยแหละจังหวะนี้แหละบินเบรกไม่อยู่
เอ้ยชิบหายกลางรถไม่ทันโอ้โห
อุ้ยเอ้าโอ้โหกำลังจะเข้าเส้นชัยเลย จบยังเนี่ย
กลางร่มช้าไปนิด
จบแล้วงง
จบแล้ว
แพ้
เฮ้ยไม่เกียร์เอาใหม่อีกรอบนี่ยังทันกลางร่มได้เลย
อย่าค้างคาตัดกลางร่มไม่ได้รู้สึกค้างคาใช่ไหมกูกลางร่มได้รอบนึงกูสบายใจแล้ว ถ้าอยากดูด่านนี้อีกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันได้ใน live stream GTA V ทุกวันเสาร์นะฮะ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูวันนี้ลาไปก่อนฮะ บานแจ้จ้ะ
I did my time and I want out. So if you say it doesn't touch me. There's no one left to fight with. The reckoning, the sickening, back at chicks a virgin. You don't sacrifice a virgin.